ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับsornorpoomสมสมัยกันอีกครั้งครับ คลิปวันนี้ครับสืบเนื่องจาก คลิปเมื่อวันก่อนนะครับซึ่งเมื่อวันก่อนนะผมได้นำเสนอ ในเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนโดยใช้ concept ของคำว่ารถแดงถนนยอดดอย นะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปหาคำว่า Looker Studio นั้นสามารถช่วยในเรื่องของการประเมินสมรรถนะได้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็ได้อธิบายไป พอสมควรแล้วรบกวนคุณครูได้กลับไปติดตาม ทบทวนคลิปนั้นอีกครั้งหนึ่งครับแต่ในคลิปของวันนี้สืบเนื่องอย่างไรนะครับ ตามหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับขออนุญาต share screen แป๊บหนึ่ง ครับ ชื่อตามนี้นะครับครูครับ Looker Studio กับการจัดกระทำข้อมูลในโรงเรียน คลิปที่แล้ว แชร์ไอเดียกับพี่น้องเพื่อนครูนะว่า หากเราดำเนินการประเมินสมรรถนะของนักเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ Looker Studio เนี่ย ไปทำเป็นสารสนเทศเพื่อให้นักเรียนมาค้นหา แบบ Real Time ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนั้นผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้ววันนี้เลยยกตัวอย่างอีก3ไอเดียครับครู ที่จะใช้ Looker Studio ไปจัดกระทำข้อมูล มีไอเดียอะไรบ้างวันนี้เราไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูครับผมขออนุญาตไปที่ ไดร์ของผมนะครับซึ่งเตรียมไอเดียมาให้ครูอยู่ทั้งหมดอยู่3ไอเดียดังต่อไปนี้นะครับไอเดียแรกครับ คือเรื่องของ ผมเห็นใน Facebook หลายๆคนนะครับตอนนี้เริ่มมีการแข่งขันทักษะวิชาการระดับเครือข่ายกันระดับอำเภอกัน ฝากคุณครูที่รับผิดชอบนะครับลองคุยกับสภานักเรียนหรือทีมงานของนักเรียน ลองเอาผลการแข่งขันไม่ว่าในระดับเครือข่ายระดับเขตระดับอำเภออะไรก็แล้วแต่ ลองมาจัดกระทำโดยใช้ Google Sheet อันนี้ผมขอยกตัวอย่างของสพม.เชียงรายนะครับซึ่งไปค้นได้มาจาก ใน Google ซึ่งแข่งเมื่อตอนปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เอามาใส่ฟอร์มใน Google Sheet ประมาณนี้ครับครูครับ ก็จะเป็นลำดับเป็นวิชาเป็นรายการแข่งขันเป็นคะแนน เป็นเหรียญเป็นอันดับแล้วก็โรงเรียนที่เข้าแข่งขันคุณครูสามารถดีไซน์ได้หมดเลยนะครับครับจะมีกี่คอลัมน์แล้วแต่คุณครูเลยอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ครูเห็นว่า หากเราใช้ Looker Studio เนี่ยมันต้องเริ่มจากที่ Google Sheet ก่อน Google Sheet ผมก็เอามาประมาณนี้นะครับ ก็ไล่ไปนะครับมีทั้งภาษาไทยคณิตศาสตร์นะคุณเนาะมีวิทย์ มีสุขะมีศิลปะมีภาษาต่างประเทศกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมีคอมมีหุ่นยนต์นะครับ รายการอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับก็คุณครูก็ตามตัวอย่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ พอเราทำตรงนี้เสร็จนะครับครูครับก็เอาข้อมูลตรงนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นข้อมูล แต่ถ้าหลายคนฟังผมบรรยายผมจะเรียกว่าตรงนี้คือหลังบ้าน คืออันเดียวกัน หลังบ้านกับ Google Sheet กับข้อมูลคืออันเดียวกัน พอเอาตรงนี้ปุ๊บไปไหลไปสู่คำว่า Looker Studio นะครับก็คือการแปลงข้อมูลให้เป็น สารสนเทศแบบ Real Time ไม่ลงรายละเอียดนะครูคะเพราะว่าทำคลิปอันนี้ไว้พอสมควรแล้วครูลองเข้าไปดูที่ช่องของผมได้ นี่ผมก็จากข้อมูลตรงนี้ครับครูครับจากหลังบ้านหรือข้อมูลตรงเนี้ย ผมก็มาออกแบบเป็นแบบนี้เลย นะครับ Real Time ครับครูครับ ครูสามารถแปะลิงก์ตรงนี้ครับทำเป็น QR Code หรือว่าทำเป็นเพจไว้ใน Facebook ของเราได้หมด ผู้ปกครองนักเรียนคุณครูโรงเรียนไหนสามารถดูได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้มีรายการที่แข่งขันอยู่ทั้งหมด 478 เราอยากรู้ว่าเอ๊ะ สมมติเนาะเราอยากรู้ว่าโรงเรียนแม่จันวิทยาคม ผลเป็นยังไงบ้างแล้วก็คลิกเลือกตามชื่อโรงเรียนคือแม่จันวิทยาคม ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะนี้ เอามาจากเว็บไซต์ของศิลปะ .net ปีครั้งที่ 71 นะครับของสพม.เชียงรายต้องขอบคุณที่ ได้เผยแพร่แล้วก็ ผมขออนุญาตเอามาใช้เป็นวิทยาทานนะครับ พอเราคลิกนะครับครูครับเราจะเห็นเลยว่าโรงเรียนแม่จันวิทยาคมเป็นจากตัวอย่างเฉยๆนะครูนะจริงๆมันมีมากกว่านี้เป็นพันบรรทัดอะครูตรงเนี้ยแต่ผมเอามาแค่400กว่าบรรทัดนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าแต่ละกิจกรรมเช่นคณิตศาสตร์มี3รายการภาษาไทยมี2รายการหุ่นยนต์มี2รายการ นี่อันนี้คือรายการที่แข่งขัน แล้วในแต่ละการได้รางวัลอะไรบ้างได้เหรียญยังไงก็ขึ้นมาเลยครับครูครับกรองเฉพาะแม่จันวิทยาคมนี่ครับสารสนเทศแบบ real time เนาะ จำนวนเหรียญล่ะ ได้เหรียญทองอยู่ทั้งหมด12รายการเหรียญทองแดง2รายการเหรียญเงิน1รายการ แล้วเข้าร่วมอีก1รายการนะครับครูครับอันนี้คือการแปลงข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ เนาะซึ่งผมก็แปะนะครับอ้างอิงข้อมูลเราไปดูอ้างอิงข้อมูลจากสพม.เชียงรายกันนิดนึงนะครับนี่ครับแข่งเมื่อวันที่ 29ถึง31 จริงๆมีเป็น หลายหลายร้อยรายการครับครูครับแต่ผมก๊อปปี้มาบางรายการเท่านั้น เนาะตรงนี้อันนี้ต้องขอบคุณทางสพม.เชียงรายนะครับที่ได้เผยแพร่เว็บนี้นะครับผมก็เอาข้อมูลเนี้ย มาเป็นวิทยาทานให้กับ คุณครูทุกท่านเห็นก็โดยการที่ Copy เอามาใส่ใน Google Sheet นะครับ ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นไอเดียแรกครับครูครับฝาก ถึงคุณครู ที่กำลังจะแข่งขันทักษะวิชาการระดับอำเภอระดับเครือข่ายระดับเขตหรือระดับจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เอาไอเดียนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ แต่ ไม่อยากให้ครูทำเองครับ ควรจะเป็นทีมสภานักเรียน หรือว่าเป็นนักเรียนที่มาช่วยทำ Data ช่วยทำ Information ตรงนี้ครับ เนาะอันนี้คือไอเดียแรก ค้นหาตามวิชาก็ได้นะคุณนะ เราอยากรู้วิชาภาษาต่างประเทศมีอะไรบ้าง ในกรณีโรงเรียนแม่จันนะครับ ก็มี1รางวัลนะครับ แข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ประมาณนี้ได้เหรียญทองด้วยนะครับ ยืนยันนะคุณนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่เอามาทั้งหมด เอาแค่ sample นะครับ อันนี้คือไอเดียแรกในการใช้ Looker Studio กับการจัดทำข้อมูลสารสนเทศงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ เราไปดูไอเดียอันที่2ครับครูครับ ไอเดียอันที่2กัน ใกล้หมดเทอม1ครับครูครับ ออมทรัพย์ต้องมา ออมทรัพย์ต้องมานะครับ ตรงนี้ คุณครูประจำชั้น หรือว่าคุณครูที่รับผิดชอบงานออมทรัพย์ของนักเรียนนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็คงน่าจะออกแบบ ไม่ว่าจะเป็น Word หรือ Microsoft Excel ประมาณนี้กัน แต่นี้ขออนุญาตใช้ที่ Google Sheet นะครับ ผมก็ออกแบบให้ครูเห็นเนาะเช่น มีเลขที่ของเลขประจำตัวนักเรียน มีชื่อแล้วก็วันที่ ผมยกตัวอย่าง 30 วันเลยครับครูครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 แล้วก็มีรวมรายคนด้วย แยกไป 4 เดือนครับครูครับ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ซึ่งแต่โรงเรียนก็ น่าจะประมาณนี้แต่รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะแตกต่างกันนะครับ เราก็เก็บข้อมูลแบบนี้เข้าไป เอา Looker Studio ไปใช้ยังไงได้บ้าง มาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่ออมทรัพย์นักเรียน มาดูซิเราใช้ Looker Studio ในการ ค้นหาเงินออมทรัพย์ได้ยังไง ก็ใช้ concept เดิมครับครูครับ ใช้กราฟในการนำเสนออย่างยกตัวอย่างเนาะ ผมอยากรู้ว่า เด็กชาย เดือนมิถุนาเนี่ย เด็กชายพิทักษ์ เป็นยังไงบ้าง นี่ครับครูครับ วันที่1ถึงวันที่10เด็กชายพิทักษ์เก็บเงินออมทรัพย์กี่บาท ตรงนี้คือบาท นะครับ11ถึง20เป็นยังไงบ้าง21ถึง30เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วภาพรวมสุดท้ายเดือนมิถุนาเนี่ยเด็กชายพิทักษ์เก็บได้502 บาท ถ้าเดือนกรกฎาล่ะ เดือนกรกฎา แล้วก็เหมือนกันครับครูครับ ลองไปดู เด็กชายพิทักษ์ใหม่ลองดูใหม่สิเดือนกรกฎาคอนเซปต์เดิมครับครูครับ1ถึง3 1ถึงวันที่10เป็นยังไงบ้าง นี่ นะครับ ก็ได้502 บาทเหมือนเดิม เนาะเพราะนั้น ไอเดียตรงนี้คุณครูอาจจะลิงก์เข้ากับ คณิตศาสตร์การอ่านกราฟ ลิงก์เข้ากับวิชาอาจจะเป็นสุขะอาจจะสอบถามว่าทำไมวันที่ 5 ถึงได้แค่ 8 บาท แต่ทำไมวันที่ 6 ถึงเก็บเงินได้ 27 บาท นี่ เชื่อมโยงไปสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไขก็ได้ครับครูครับ นี่ครับคือพื้นฐานของคำว่า competency based education คือการเรียนรู้จากชีวิตจริง ชีวิตจริงเริ่มจากบัญชีออมทรัพย์ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กทำอยู่แล้วทุกวัน มีการสรุปทั้งรายวัน รายเดือนนะครับจนถึงเดือนกันยาตรงนี้ พอตรงนี้ปุ๊บ มาสอนให้นักเรียนได้พอดกราฟผ่าน Looker Studio แบบ Real Time นะครับ คุณครูแต่ละ major ก็ลองดูซิว่าถ้ามีการนำเสนอคุณครูภาษาไทยก็เข้าประเมินได้เข้าสอนได้ คุณครูภาษาจีนนำเสนอเป็นภาษาจีน คุณครูภาษาอังกฤษนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษนี่ครับการเรียนรู้แบบบูรณาการของจริงนะครับ อันนี้คือไอเดียที่2นะครับ การประยุกต์ใช้ Looker Studio กับการจัดทำบัญชีออมทรัพย์ของนักเรียนนะครับ ตรงนี้นี่เพราะนั้นเด็กก็จะเห็นข้อมูลของตัวเองแบบออนไลน์เลยนะครับ ครูก็ไปแปะลิงก์เนี่ยทำเป็น QR code หรือว่าทำเป็นเพจ Facebook ของโรงเรียนก็ได้ นักเรียนก็เห็นผู้ปกครองก็เห็นแบบ real time นะครับ หากคุณครูแก้ไขข้อมูลในนี้ครับครูครับ กราฟก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับพอแก้ไขปุ๊บเนี่ยกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ กด refresh หนึ่งครั้ง กราฟตรงนี้จะเปลี่ยนทันทีครับครูครับครูลองเล่นดูเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้ลองเปลี่ยนดูลองทำดูนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือไอเดียที่2ครับไอเดียที่3ครับครูครับ เราใกล้หมดเทอมหนึ่งแล้ว ก็จะเป็นเทศกาลแห่งการสอบ final ต่างๆนะครับ Looker Studio ก็เอามาใช้เป็นส่วนหนึ่งได้ในการทำสารสนเทศตรงนี้ ตามหลักสูตรปี 51 นะครับครูครับ เด็ก 1 คนเนี่ยจะโดนประเมินอยู่ทั้งหมด 5 ด้าน แต่หลักฐานทางการเรียนรู้จะมีแค่ 4 ด้านเท่านั้นคือมี 8 กลุ่มสาระนะครับ มีอ่านคิดวิเคราะห์เขียน มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จาก concept ตรงนี้ผมก็เอามาดีไซน์เป็น Google Sheet นะครับ ก็มีเลขประจำตัวนักเรียน มีชื่อนะครับ แล้วก็มีเกรด อันนี้ขออนุญาตเอาแค่ 5 เกรดคือ 0 1 2 3 4 นะครับเนาะอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะครับ ก็ระดับ 1 2 3 ผ่านดีดีเยี่ยมนะครับ ตรงนี้กิจการพัฒนาผู้เรียนก็ขอเป็นตัวเลขคือ 0 กับ 1 0 คือไม่ผ่าน 1 คือผ่านคุณลักษณะพึงประสงค์ 8 ด้านก็ไม่ผ่านผ่านดีแล้วก็ดีเยี่ยมนะครับ ขออนุญาตแทนด้วยตัวเลขนะครับ แล้วก็ออกแบบอย่างนี้ครับครูครับ ออกแบบอย่างนี้เลย ซึ่งผมเชื่อว่าคุณครูที่มี Google มี Excel อยู่แล้ว คุณครูสามารถ Copy ข้อมูลตรงนั้นมาใส่ใน Google Sheet ก็ได้ นะครับ จาก Google Sheet ตรงนี้หรือหลังบ้านตรงนี้เอาไปทำเป็น Looker Studio ได้อย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ จากหลังบ้านมาสู่หน้าบ้าน ตรงนี้ผมเรียกหน้าบ้านครับครูครับ ผมเรียกหน้าบ้าน อ่ะเรามาดูกัน จากชีตเนาะมันจะมี 8 กลุ่ม สาระอ่านคิดวิเคราะห์เขียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและคุณสมบัติประสงค์จาก 4 ตรงนี้ มันก็จะกลายมาเป็นเมนูด้านซ้ายมือของ Data Studio ตรงนี้ อ่ะเรามาดูกัน อันแรกเนาะ8กลุ่มสาระการเรียนรู้ ก็จะขึ้นลักษณะนี้ ผมอยากรู้ข้อมูล ของเด็กชายพิชิต นี่ครับขึ้นแล้วครับ เรียบร้อย ภาษาไทยได้เกรด3คณิตศาสตร์ได้เกรด2สุขะได้เกรด1ประมาณนี้ครับ เพราะนั้นนี่เลยครับ Assessment for Learning เข้าจับเลย เอ๊ะทำไมสุขะได้เกรด1ก็เรียกเอามาดูซิว่าเราจะพัฒนาแก้ไขในเทอม2ได้อย่างไร นะครับ อันนี้คือ8กลุ่มสาระนะครับ อีกอันนึงเป็นอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะครับ อ่านคิดวิเคราะห์เขียน เราอยากรู้ว่า ข้อมูลของ เด็กหญิงพัชริดาเป็นอย่างไรนี่ครับ ผลการประเมินคือผ่าน ไม่ใช่ผ่านครับโทษที1คือ ผ่านครับ0คือไม่ผ่าน1คือผ่าน2คือดี3คือดีเยี่ยม เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเด็กหญิงพัชริดา มีผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนอยู่ระดับผ่าน นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นไปดูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เราอยากรู้ใครอะนะครับ ตรงนี้ เราอยากรู้เด็กหญิงสรัญญา เป็นไงครับ1คือผ่าน0คือไม่ผ่านมีหมายเหตุอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ อันสุดท้ายคือคุณลักษณะอันพึงประสงค์8ด้านนะครับ เราอยากรู้ข้อมูลของใครล่ะเราอยากรู้ข้อมูลของเด็กชายนราทิพย์นะครับเข้าไปนี่เลยครับครูครับ รักชาติ0คือไม่ผ่าน1ผ่าน2ดี3ดีเยี่ยมก็ไล่มานะครับใน แต่ละด้านทั้ง8ด้านเลยรักชาติศาสน์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทยแล้วก็มีจิตสาธารณะ หากผมชื่อเด็กชายนราทิพย์ผมอยากรู้เราเห็นตรงนี้เสร็จเราจะโหลดเก็บไว้ก็เข้ามาตรงนี้ครับครูครับ ข้างๆปุ่มแชร์มันจะมีสามเหลี่ยมน้อยๆตรงนี้ครูก็กด1ครั้งนะครับแล้วกดดาวน์โหลดรายงาน แล้วก็เลือกหน้านะครับเพราะตรงนี้เรามีทั้งหมดอยู่4หน้าย่อยเราเลือกที่คุณลักษณะอันพึงประสงค์กดดาวน์โหลดครับครูครับรอแป๊บหนึ่ง มันกำลังเตรียม PDF ให้เรามาแล้วครับแป๊บเดียวเองขึ้นมาทันทีนี่ครับครูครับเด็กชายนราทิพย์ ผลการประเมิน คุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นยังไงปริ้นใส่แฟ้มได้เลย นะครับแบบ real time หรือว่าโหลดใส่ไว้ใน Google Site เพื่อเป็น e-portfolio ของตัวเองก็ได้นะครับครูครับนี่ครับไอเดียที่ผมเอามานำเสนอเป็นการเปลี่ยนข้อมูล ที่อยู่ใน Google Sheet นะครับให้เป็นสารสนเทศแบบ Real Time 3 ไอเดียที่นำเสนอครับเริ่มตั้งแต่ทักษะวิชาการออมทรัพย์แล้วก็การประเมินของนักเรียน ส่วนคลิปที่แล้วนะครับที่แล้วผมเป็นเรื่องของการประเมินสมรรถนะนะครับ เป็นกราฟใยแมงมุม อันนี้รถแดงถนนยอดดอยเนาะอันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วถ้าหากจะ ฟังให้มันชัดๆเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผ่านมาได้นะครับตรงนี้เป็นรูปแบบใยแมงมุมซึ่งเหมาะกับโรงเรียนที่ ไม่มีทุนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมหรือว่าไปซื้อโปรแกรมที่มีอันนี้ของฟรีเลยนะครับสามารถใช้ได้ซึ่งไอเดียของผมเนี่ย ผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณครูจะเป็นคนทำ ผมคาดหวังว่านักเรียนหรือว่าสภานักเรียนควรเป็นคนทำ เพราะสุดท้ายเมื่อนักเรียนเขาจบไปจากเรานะครับครูครับ เขาจะเจอข้อมูลเขาจะเจอ สิ่งเหล่านี้รอบๆตัวเพราะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราสอนให้เขารู้จักการจัดทำข้อมูลให้เป็นสารสนเทศแบบ real time เป็นการติด อาวุธให้เขาอีกประเด็นหนึ่ง ข้อมูลเรามีอยู่ทั่วๆไปครับครูครับแต่น้อยรายที่เราจะสอนให้เด็ก เอาข้อมูลตรงนี้มาจัดกระทำเป็นสารสนเทศนะครับช่วงผมเคยจัดออนไลน์อยู่2หลักสูตรครับก็2ครั้งในเรื่องของการทำ Looker Studio ผ่านออนไลน์เลยผ่าน Google Meet นะครับ เมื่อตอนกลางเดือนสิงหา1ครั้งแล้วก็ ต้นเดือนกันยาอีก1ครั้ง happy มากนะครับครูครับทำให้เด็กเห็นว่า เขาสามารถจะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ เป้าหมายที่ผม อบรมเนี่ยเป็นสภานักเรียน ก็คือสภานักเรียนก็มองเห็นเลยว่าเขาสามารถจะเอา ไอเดียตรงนี้ ไปช่วยเหลือโรงเรียนได้อย่างไรบ้างในการจัดทำข้อมูล ให้เป็นสารสนเทศแบบ real time นะครับหากช่วงปิดเทอมหากผมประชาสัมพันธ์ตรงนี้โรงเรียนไหนอยากเรียนรู้นะครับ เดี๋ยว มาสมัครได้ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีตั้งแต่ การจัดเก็บข้อมูลนะครับการสร้าง Google Form การทำ Google Sheet แล้วก็มาที่ Looker Studio นะครับหากโรงเรียนไหนสนใจ ยินดีครับครูครับ เราอบรมกันออนไลน์ไม่จำเป็นต้องเดินทาง กลุ่มเป้าหมายหลักๆก็คือขอเป็นคุณครูที่ดูแลงานสภานักเรียนกับ สภานักเรียนที่มาฟังไอเดียกันนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคครับครูครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ รับฟังจนจบคลิปนี้ หลักสูตรของคลิปนี้ชื่อเรื่องของคลิปนี้ก็คือ Looker Studio กับการจัดกระทำข้อมูลในโรงเรียน ผมหวังว่าไอเดียวันนี้จะทำให้ครูเห็นเนาะแล้วก็ลองไปค้นคว้าเรียนรู้จาก YouTube พอคุณครูเข้าใจแล้วฝากจริงๆครับครูครับ ถ่ายทอดความเข้าใจตรงนี้ไปถึงนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเขาได้รู้จักจัดกระทำข้อมูลในโรงเรียน ซึ่งถ้าเขาเข้าใจแล้วเนี่ยเขาจะสามารถไปจัดกระทำข้อมูลในชีวิตประจำวันของเขาได้ เช่น พ่อแม่เขาอาจจะทำมาหาค้าขายเนาะก็อาจจะทำบัญชีรายรับรายจ่าย ต้นทุนผลผลิตอะไรต่างๆเนี่ยครับครูครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เขามองเห็นเลยว่าเฮ้ยเขามีต้นทุนอะไร เขามีกำไรเท่าไหร่ เขามีรายจ่ายอย่างไงบ้าง หรือลูกศิษย์เราบางคนอาจจะค้าขายออนไลน์แล้ว ก็ให้เขาฝึกเก็บข้อมูลจากลูกค้าเขา เพราะนั้นกราฟก็จะเปลี่ยนทันที พอลูกค้ากรอกข้อมูลลงใน Google Form ปุ๊บ Google Form จะไหลมาที่ Google Sheet Looker Studio จะ กราฟจะแกว่งทันที เพราะนั้น นักเรียนก็จะมองเห็นทิศทางในการตอบ ความพึงพอใจของลูกค้าของนักเรียนแต่ละคนได้นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่ช่วยกดแชร์ให้กับ พี่น้องเพื่อนครูท่านอื่นที่ไม่ได้เข้ามารับชมนะครับ ส่วน หลังจากนี้ไปหากมีไอเดียดีๆ ผมก็จะกลับมาทำคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ ลิงก์นี้หมดนะครับ เดี๋ยวครูเข้าไปเรียนรู้ได้ ขอบคุณครับ